ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
Attack.
จิวจี๊ดเกมนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับฮีโร่ฟาร์มป่า
Enemy hero missing.
ควิกซิเวอร์
Assemble.
ย่า อ้าวเราฟาร์มป่านะทำไมเราไม่เข้าป่า ลืมครับลืมติดชิน
Assemble.
ตอนนี้เราอยู่ในโหมดจัดอันดับนะครับ
Look here.
ผม ก็แรงกำเนิดดวงดาวนะครับ
Invade the enemy jungle. Invade the enemy jungle.
เอาละ เราจะรีบฟาร์มนะครับ เอาละมีการบวกปนปลาเกิดขึ้น
You can't keep up!
ฮะ
Yeah!
มาจิกป่า
Rally your defense. Retreat. Retreat.
The streets are mine! Yeah! Left!
Attack.
เอาแล้วโอ้โหไม่มีใครอยู่ล่างเลยนะครับ
Take down
ไปอยู่ด้านล่างหน่อยครับ
Star Lord.
แล้วก็รีบฟาร์มไปนะครับ จังหวะนี้
The street!
โอ้ย
You can't keep up!
บิลลี่ จูบิลลี่น่าจะค่อนข้างเก่งนะครับ เอาตอนนี้ยังไม่มีอะไร ฟาร์มก่อนนะ โอ้ข้างบนดูเดือดมากเลย เอาละ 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 ยังไง
Left you in...
เลนล่าง น่าจะไหวชิว โอ้ โห สุดยอด
K O.
ทีมเราได้ first แล้วนะครับ
Let that be the first of many.
ได้สองไหมเอ้ย กดไลค์ให้ มีคนมาช่วย
Great start.
Left you in the dust!
เอาเราปล่อยหุ่นยนต์ไปดูสอดส่องเส้นทาง
Yeah.
ครับ
Retreat.
เดี๋ยวเราเรารู้สีแล้วเราค่อยไป เดินแก๊งกันนะครับ
You can't keep up!
เปียโตเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างเอ่อเดินเกมไวใช้ได้นะครับ อ่าเราจะมี ulti แล้ว โอเค รอก่อนนะใจเย็นตึ๊ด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  ปึ๊บอ่ะ ถ้าตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ เอาแล้ว
You can't keep up!
Rally your defense.
เอาแล้ว ยังไง โอ้โห จูดี้ยิงเจ็บมาก
An enemy succumb.
โอ้โห ข้างล่างบวกกันเนี้ยได้อีกแล้ว
Enemy hero missing.
เจ๋งแจ๋วมากตอนนี้ถ้ายังไม่มีอะไรเรา
Set an ambush. I'll lure them here.
ก็ ค่อยๆฟาร์มไปก่อนก็ได้นะครับ โอ๊ย มาช่วยบนสักหน่อย
Speed!
โอ้โห ไม่ทันเปิดติว่าวเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ครูดาว สี่สิบวิแป๊บเดียว
You can't keep up!
มันก็ มีพลาดบ้างนะครับ
Enemy hero missing.
บางที เอาละ
Yeah, the streets are mine!
โอ้ข้างล่างเราได้เปรียบดีมากเลยนะครับตอน นี้
Left you in the dust.
ในกลางเราก็ได้เปรียบนะครับ คือทีมดีมีชัย ไปครึ่งนะครับ
You can't keep up. The streets are mine.
โอ้ผมลืมแนะนำไปตอนนี้เอ่อ ทีมผมนะอุ้ยเอาแล้วล่างบวก ยังไงยังไง ครับ
Enemy hero missing.
อืม อ่าครับฮีโร่ของผมทีมผมตานี้นะครับก็จะมีเปียโตเอ่อหรือควิกซิเวอร์นะครับ
The streets are mine.
ก็จะฟาร์ม ป่าแล้วก็มีจูบิลลี่นะครับเป็น
Enemy hero missing.
เวท
Enemy hero missing.
เลนกลางนะครับแล้วก็ มีวิชั่นนะครับเป็น carry ครับอยู่เลนล่างแล้วก็มี
Enemy hero missing.
เอ่อเวฟนะครับ เอาแล้วบวกแล้วโอ้ยอ้าวกดผิด
Left you.
เอาแล้วยังไง
Streets are mine.
เราควรจะรีบไป จังหวะนี้
You won't see me, but you'll feel me.
An enemy succumbs. An ally is overcome.
Left you in the dust.
โอ้โหไหวไหมเนี่ย
No,
Assemble.
โอ้
not so fast.
ตอนนี้เรายังไม่ค่อยมีของ สู้ไม่ให้ได้หรือว่าอาจจะเป็นเพราะผมประมาทด้วยนะครับ ไม่เป็นไรเราคอยเกาะติด
An ally is overcome.
ชีวิตโอ้ตายไปอีกตัวแล้วโอ้โห
An ally is overcome.
ตายกันเต็ม เอาละ
Set an ambush. I'll lure them here.
เกมนี้ค่อนข้างน่าจะเหนื่อยน่าดูแต่ไม่เป็นไรครับ เกมชนะที่ป้อม
Look here.
รอมีของ late ฟาร์มไม่เป็นไร
Look here.
The streets are mine.
ไม่ใช่
Enemy hero missing.
You can't keep up.
An ally
โอ้โห
is overcome.
โดนอีกแล้ว
Set an ambush. I'll lure them here.
ฝั่งโน้นค่อนข้างได้เปรียบนะครับ
Left you in the dust.
คือตอนนี้ต้นเกมทางด้านของผม
Enemy hero missing.
เดินเกมยังไม่ค่อยได้นะครับยังไม่ ค่อย work
You can't keep up. The
ผมควรที่ จะ
Rally your
streets are mine.
รีบเร่งฟาร์ม
defense.
Left you in the dust.
ถ้า ไป gank ไวได้ก็อยากจะไป แต่ส่วนใหญ่ไป gank ก็ผมทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ
The streets are mine.
Support has arrived. Assemble.
เอาละเอาละ
The streets are mine.
โอ้เจอไซคอปอ อก
You can't keep up.
ออกเทสแลกด้วยนะครับไม่ค่อยเห็น
Yeah, left you in the dust.
Enemy hero missing.
Yeah.
Victory streak.
You can't keep up.
Victory streak.
โอ้โหโดนยับยับเลย
Left you in the dust.
เอาละเอาละ
Rally your defense.
โอเคล่างได้ ครับ
Enemy hero missing.
You can't keep up.
An ally is overcome.
Yeah.
โอ้โอ้เราต้องใจเย็นนะครับ
Your defenses are breaking. Rampage. Needs help.
Left you in the dust.
Jubilee.
ไหวหรือเปล่าเนี่ย
Rally your defense. Your defenses are breaking.
เอาแล้วมีการ ป่วยเกิดขึ้นนะครับ ไม่เป็นไร
Enemy hero missing.
โอ้โห
Speed kills! Left you in the dust!
โอเค
Nothing lasts forever.
เราแก้ได้
You can't keep up!
เอาแล้ว
Assemble.
เอาแล้ว เอาแล้ว
The streets are mine!
Rally your defense.
โอ้
Enemy hero missing.
ต้องระวังครับ
Assemble.
คือโดนมาจิกอันติเข้าใส่ในมิตินี้ลำบากมากเลย สู้ได้ค่อนข้างยากนะครับ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห
Nothing lasts forever.
เอาแล้ว ทีมเราเริ่มตีตื้นได้แล้วครับ เอาละ ผมจะรีบพยายามทำให้แบบจบไวที่สุดนะครับ เพราะว่า
Assemble.
ยิ่งยื้อไปก็จะยิ่งลำบาก เอาแล้ว สตาร์ลอดมีของแล้วค่อนข้างที่จะน่ารำคาญมากนะครับ เอาแล้ว
You in the dust!
เอาแล้ว
An enemy succumbs.
อุ้ย เอาแล้วครับผม สกอร์เจ็ดต่อเก้าแล้วตอน นี้
Left you in the dust!
เราเริ่มมีไอเทม damage แล้วนะครับจากนี้
You have weakened their defense.
You won't see me, but you'll feel me!
Assemble. Attack.
โอ้โห
Great start.
You can't keep up!
ฟึบ ข้ามฝั่งไปก่อน
Left you in the dust! The streets are mine!
An enemy succumbs.
โอ้
Not so
You have fallen.
ไม่เป็นไรครับ ทีมได้เราก็โอเค
Victory streak.
ทีมได้แล้วก็โอเคครับ มา เอาละ
You have weakened their defense.
จูบิลี่เข้ามาแล้ว ยังไง โอ้ ลาก่อนจูบิลี่เออ
Nothing lasts forever.
ยังไง ยังไง โอ้โห ยูชั่นช่วยเพื่อนได้ไหมโอ้โห
An enemy succumbs.
สุดยอด แม่
Enemy hero missing.
ครับ นี่คือของไอเทมโดยรวมนะครับ
Needs help.
อ่า
Invisible woman.
เอาละ โอ้ย เสือเกิดแล้วนะครับ บัฟเสือเกิดแล้ว รีบไปซ้อนดีกว่า จะทันไหมเอ่ย อ่า โอเค ได้ครับผม
You can't keep up!
เราให้ carry ไปนะครับ carry สำคัญมาก ให้เขาได้ของไปก่อน
Assemble.
เอาละ
Enemy hero missing.
เรารีบวิ่งไปเอา buff ก่อน
Left you in the dust! The streets are mine!
โอ้โอ้โอ้ใจเย็นพวก
Yeah!
An ally is overcome.
The streets are mine!
มาแล้ว มาแล้ว
Rally your defense.
มาจัน
Enemy hero missing. Enemy hero missing.
You can't keep up!
โอ้โห ตอนนี้ต้องระวังนะครับ โดนเมจิกจับนี่จบเลย
Speed kills! Left you in the dust! The streets are mine!
เอาแล้วโดมโดมโดนสองตัว
An enemy succumbs.
Nobody's ready for this!
โอ้โห เขาก็ ทืบครับถอยก่อน
The streets are mine!
ถอยก่อน ฝั่งนู้นก็เล่นดีนะครับ ตอนนี้ต้องต้องใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น โอ้ย เอาแล้ว
The streets are mine!
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราเล่นตัวหนาไป
An enemy succumbs.
โอ้โห
An ally is overcome.
เกือบแล้วนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นสตาร์ลอร์ด สตาร์ลอร์ดอยู่ล่างเนียนบ้านนะครับ ตอน
The streets are mine!
จังหวะนี้ โอ้โห กันบ้านก่อนเลย ครับ
An enemy succumbs.
ป้อมสำคัญกว่านะครับ ตอนนี้
Your defenses are breaking.
You won't see me, but you'll feel me!
มาอะไรครับ เปิดขู่ไปก่อนนะครับ จังหวะนี้
Left you in the dust!
An enemy succumbs.
อ่าโอเค ได้คิวแล้ว
You can't keep up!
เอาละ จูบิลี่บอกผมมาช้านะครับ เรียกว่าไปไล่ล่างมาน่ะ ไม่เป็นไรครับ
Left you in the dust! The streets are mine!
เอาแล้ว
Enemy hero missing.
บวกอีกแล้ว
An ally is overcome.
Speed kills! You can't keep up! Yeah! You can't keep up!
Victory streak.
ปึ๊บ ถอยก่อนนะครับ ได้ตัวหนึ่งก็ถอยก่อนนะครับ ใจเย็น เจอเมจิกจับนี่จบนะครับ
The limbo surround you!
โอ้ยจุ๊บ โอ้ยจุ๊บ
Left you in the dust!
Nothing lasts forever.
โอ้โห เมจิกเล่นดีจริงๆครับ ตอนนี้ โอ้โห ดูดเลือดแรงมาก เมจิกมีอะไรแล้วเนี่ย โอ้โห
An enemy succumbs.
ลดคูลดาวน์กับอันนี้
An ally is overcome.
ต้องฟาร์มก่อนนะครับ ใจเย็น เวฟตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ อัปเดตสกอร์ กันหน่อยนะครับ
Rally your defense.
สกอร์รวมตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดต่อสิบเก้า นะครับ แล้วก็ทางด้านผมฆ่าไป ห้า ตาย สาม แอสซิสต์ สอง นะครับ
Clear the lane first.
โอเค เอ้ย ยังไง ยังไง ได้ไหมหลอด
An enemy succumbs.
โอ้โหสุดยอด กว่าจะได้
Retreat.
เอาละ เกิดแล้วปั๊บ ผมว่าฝั่งนู้นเขาน่าจะเอาเซอร์เทอร์อยู่นะครับ เรา
The streets are mine!
เข้าไป ยุ่งไม่ได้
Assemble.
The streets are mine!
รอทีมก่อนนะครับ
Assemble. Attack.
Yeah! The streets are mine! You can't keep up!
Rally your defense.
The streets are mine!
Attack.
Left you in the dust!
โอ้ย
The streets are mine! The streets are mine!
เออมันฉลาด
No,
You have fallen.
<laughs>
not so fast!
โอ้โดนดักทางได้แล้ว
An ally is overcome.
เอาละโอ้โห เกมนี้ค่อนข้างเหนื่อยแน่เลย เอาละ
Nobody's ready for this!
Rally your defense.
ยังไง ยังไงช่วยกันแล้ว เพื่อน
Defend what is yours. An enemy succumbs.
โอ้โหค่อนข้างเหนื่อยนะครับ ผมเจอเมจิกไม่ได้จริงๆ เมจิกเขาค่อนข้าง เล่นแบบเก่งมากเลยนะครับ
Enemy hero missing.
ตอนนี้ ตอนนี้ของของเมจิกนี่ ค่อนข้างแบบดี เอาละครับ ฟาร์มไป อย่าเพิ่งท้อครับ
Rally your defense.
เกมชนะที่ป้อมนะครับ ทุกท่าน สกอร์นำไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร
You won't see me, but you'll feel me!
Rally your defense. An ally is overcome.
หลายๆท่านคงมองว่าเอ้ย ผม เปิดอันติพร่ำเพรื่อ
Left you in the dust!
ใช่ครับ ผม
The streets are mine!
An
พร่ำเพรื่อ มาก
You can't keep up!
ally is overcome.
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
Double K O. Nice assist. Victory streak. Nothing lasts forever.
Left you in the dust!
โอ้โอ้โอ้
Rally your defense.
โอ้โห เจ็บมาก
You hate me calling air.
อ่า เกมนี้จะเป็นยังไง ผมจะต้อง เล่นแบบใจเย็นๆ
Left you in the dust!
ฝั่งนู้นคือมีตัวหยุดได้เยอะมากนะครับ
You can't keep up!
ทั้ง Professor X Ant-Man ไหนจะมาจิกอีก โอ้โห หยุดได้น่ารำคาญ มาก
Rally your defense.
Speed kills! Left you in the dust!
Your defenses are breaking. An enemy succumbs.
The streets are mine! No,
You have fallen.
not so fast!
Double K O.
โอ้โห
An enemy succumbs.
ถ้าทีมเราไปทุ่มกับ เอ่อ แอนท์แมนเยอะนี่จะลำบากมากเลยนะครับ โอ้โห โดนไปแล้ว โดนเลยโดน อินโดนเข้าไปแล้วเออ
An ally is overcome.
อือหือมาจิกเล่นดีเกินนะครับ
Victory streak.
เฮ้ย ยังไงจูลี่ สกอร์ เมจิก
Enemy hero missing.
สิบเอ็ดห้าเจ็ดนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่โหดร้ายมาก เอาละ กลางล่างก็โดน บนก็โดน เกมนี้
Your defenses are breaking.
ไม่เป็นไรครับ
Your defenses are breaking.
โอ้โหทูวิลลี่เอาจน
We have lost an inhibitor tower.
ได้ แต่ป้อม แตกหมดแล้วนะครับ
The enemy rallies. Crush them.
The streets are mine!
An enemy succumbs.
Left you in the dust! The streets are mine!
สู้เท่าที่ไหวนะ ครับตอนนี้
Left you in the dust! Check out this rig!
Assemble. Retreat.
เอาแล้ว โดนดูดเข้าไปแล้วตัวหนึ่ง
You won't see me, but you'll feel me! The streets are mine!
Rampage. Nice assist.
Left you in the dust!
Nothing lasts forever.
เอาแล้วยังไง
Double K O. An enemy succumbs. You have
You know.
โอ้
fallen.
สู้ไม่ได้จริงครับจังหวะนี้
Surtur awaits.
ผมแนะนำให้เพื่อนไปตีเซอร์ดีกว่า
Surtur awaits.
น่าจะไหวอยู่นะครับเกมนี้
Surtur awaits.
อ๋อของเราก็เริ่มเต็มแล้วนะครับ แต่ว่าของมันสามารถพลิกแพลงกันได้ตลอดนะครับ ก็ต้องรอดูอีกที เอาแล้วเขารู้แล้วเพื่อน นายทำอะไรกัน
Right there. Nice assist.
ยอดสุดยอด ยัง ไง
An enemy succumbs.
ยังไงเพื่อน โอ้โห ได้ทั้งเซอร์ ได้ทั้งฮีโร่ เอาแล้วกด Eye of Agamotto แล้ว ปล่อยบ้านนะเพื่อน ถอยก่อน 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 เดินเย็น เดินเย็น เดินเย็น
Get back!
โอ้โหปล่อยตรงนี้เลยเหรอ ทางที่ดีนะครับ เอ่อ
Left you in the dust!
อันนี้เป็น
Yeah!
คำแนะนำเราควรที่จะว้ามาแล้วก็ปล่อย เลนล่างนะครับ
Keep up!
เพราะว่ามันจะช่วยทำให้คีปดัน
An ally is overcome. Get back! Look here.
Speed kills!
Rally.
Left you in the dust! Yeah! You can't keep up!
An enemy succumbs.
เอาละเราได้ครับ ไหวชิวแล้วตอนนี้ เราได้สู้ฝั่งนู้นเขาเริ่มไหวแล้วนะครับ เราอ้อมหลังไปทำหน้าที่ ทำหน้าที่ที่ดี
An ally
The streets are mine!
is overcome.
เรียบร้อยเก็บไป หนึ่ง
An enemy succumbs.
The streets are mine! You won't see me, but you'll feel me!
ถอยก่อนนะครับ ตอนนี้คือตีเอาเลือดดะโยกไปก่อนครับ
Left you in the dust!
ทำอะไรไม่ได้ครับ เล่นโยกไปก่อน
Assemble.
โอ้โห ยังโดนอีก
The streets are mine! Speed?
You have fallen.
โอ้โห
You have weakened their defense.
โดนแอนโทนีกระทืบตาย
An ally is overcome. An enemy succumbs.
เกมนี้
Amazing assist.
น่าจะนานนะครับ
An enemy succumbs.
อ๋อ เซอร์เทอร์เราก็ยังดันต่อเนื่องนะครับ เราไม่ได้ป้อมคืนเลย
Retreat.
โอ้โหเลนกลางโดนไปแล้ว
Enemy hero missing.
เอาแล้ว ของครับ เรียบร้อยครับ อันนี้คือ full
Claim what is
option ตามที่แบบผมเซตเอาไว้แล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ เรามาอัปเดตสกอร์รวมกันนะครับ ตอนนี้ สามสิบเอ็ด ต่อ สามสิบหก นะครับ ทีมผมก็ยังคงสกอร์ตามอยู่นะครับ สกอร์โดยรวมของตัวทีมผมนะก็คือ ผมฆ่าไป สิบ ตาย เจ็ด แอสซิสต์ สาม นะครับ วิชั่นฆ่า
An ally is overcome.
เจ็ด ตาย เจ็ดแอสซิสต์ เก้า อุ๊ย ตายแล้ว เอาแล้ว เกิดแล้ว <laughs> ไม่ทัน
You have weakened their defense.
ได้ดูจริงครับ ชุบชุบชุบต้องระวังนะครับ
Take down
ตอนนี้เราน่าจะสู้กับมาจิกไหวแล้ว
magic.
มาจิก มา จิก
You can't keep up! The streets are mine! You won't see me, but you'll feel me!
โอ้ แย่แล้ว พลาดโดม
Yeah! Left you in the dust!
Retreat.
The streets are mine!
An enemy succumbs.
No.
โอ้ไม่ทัน
You have fallen.
เพื่อน
Retreat.
เพื่อน แบบนี้แพ้นะ
An enemy succumbs.
แบบนี้แพ้ได้นะ
An ally is overcome. Retreat. Double K O.
เรียบร้อย ยับ เหลือวิชั่นตัวเดียว เราต้องเล่นแบบใจเย็นนะครับ อ่า ฝั่งนู้นเขาไม่ได้บุกต่อหรือเปล่า อ๋อ เกิดแล้ว
An enemy succumbs.
โอ้โห โอ้โห ยิงไม่เข้านะครับ ไม่รู้ว่าผมควรจะต้องออกเจาะเกาะดีไหม ตอนนี้
My sword will cleave your soul.
เจาะเกาะก็ค่อนข้างดีนะครับ อ่า มาดูสกอร์โดยรวม ไม่ทันนะครับ อ่ะ นี่ครับ สกอร์โดยรวมของแต่ละฝั่งนะครับ
Assemble.
ฝั่งนู้นผมไม่ห่วง แอนท์แมนมาก แอนท์แมนนี่น่ากลัว ไมจิกก็น่ากลัว ทำอะไรลำบากมากเลยนะครับตอนนี้ ทางเดียวที่ได้ก็คือโยก
Assemble.
Left you in the dust! Left you in the dust!
ตอนนี้คือต้องเล่นโยก อย่างเดียวเลยนะครับ
The streets are mine! Left you in the dust!
Surtur awaits.
An ally is overcome.
โอ้ยตายแล้วทีม
Nice assist.
อ่าหรือว่า
Amazing assist.
อ๋อทีมเราได้ยาวๆ
Nice
The streets
โอ้โห
assist.
are mine!
สุดยอดเกมนี้ชนะที่
Victory
ป้อมครับทุกท่าน
You can't
An enemy succumbs. An enemy succumbs.
The streets are mine!
An enemy succumbs.
Speed kills!
ชุบ
The streets are mine!
No hope. Assemble.
Left you in the dust!
Haste. Who remains?
ตายเออได้ได้ อยู่ครับ
You have fallen.
ยอมสละเพื่อป้อมล่างของเราคลิปตีแรงมากนะครับเกมนี้
I
กระดึบ
rise in fire
กระดึบ
Strike the enemy base.
กระดึบ กระดึบ
is mine.
สุดยอดได้ป้อมล่างแล้วอ่ามาดูตรงกลาง
You have weakened their defense. Strike the enemy base.
ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับแนวเกม โมบ้านะครับ
My sword
ไม่ว่าสกอร์คุณจะห่างกันแค่ไหนสกอร์โดยรวมห่างแค่ไหนครับ เราก็ชนะที่ป้อมนะครับ
You have weakened their defense.
เอาละ รีบจบเลยเพื่อน
We have destroyed an inhibitor tower.
เย้
Our forces are replenished.
เอาแล้วครับนี่คือแรงของผมนะครับกำเนิดดวงดาวห้านะครับ ตัวล่องหนครับ
Huh.
Invisible Woman ได้เอ็ม
You look like you have a problem.
วีพี นะครับกดไลค์ให้ทีมนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่คอยรับชมคลิปจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ท่านแค่นี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ